สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลออยอีกแล้วนะคะ ที่นี่บริษัทธออโต้นะคะธออโต้รถสวยยังไงก็จบ รถตรงปกต้องธออโต้เลยนะคะ วันนี้นะคะออยยกทัพนะคะ Toyota chr นะคะ ตัว Hybrid High นั่นเองลูกค้า เป็นตัวท็อปสุดเลยลูกค้าค่ะ มี สี่ คันให้เลือกนะคะ ลูกค้าราคา rate ผ่อนเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota chr นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid High นั่นเองลูกค้า ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นสีน้ำเงินดำนะคะ ลูกค้าหลังคา Black Top คันนี้นะคะได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้นะคะ กันชนด้านหน้าได้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับโลโก้นะคะไฮบริดสีฟ้าแบบนี้ลูกค้าค่ะ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ล้อเดิมจากโรงงานค่ะ หน้าดำปัดเงาค่ะ กระจกได้เป็นสีดำนะคะ ปรับตัวรถสีน้ำเงินนะคะ ต่อประตูนะคะจะได้ในส่วนของคิ้วโครเมียมค่ะ กระจกมองข้างได้พับและปรับไฟฟ้า ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะคู่หน้าได้ปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีในส่วนของ Cruise Control นะคะ หน้าจอเดิมจากโรงงานค่ะ แอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ด้านหลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับโลโก้นะคะ สัญลักษณ์ไฮบริดนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ หลังคา Black Top นะคะน้องเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ธออโต้ตั้งขายในราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลย ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง มาต่อกันที่คันที่สองเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ไฮบริดตัว High นะคะ สีขาวเดิมจากโรงงาน ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daylight มาให้ ช่องรับลมรังผึ้งสีดำนะคะ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อย ล้อเดิมจากโรงงานหน้าดำปัดเงาแบบนี้ค่ะ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ เบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ แบบนี้เดินด้ายสีขาวค่ะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะ หน้าจอเดิมจากโรงงาน เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ ด้วยสไตล์ chr นะคะ จะได้มือเปิดด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ดีไซน์ทันสมัยมากๆเลยนะคะ เปิดมาด้านหลังก็จะพบกับนี่เลยลูกค้าค่ะ ตัดกับภายในสีดำนะคะ ลูกค้าได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ มีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย เบาะใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมกับเสาอากาศนะคะ ที่เป็นครีบฉลามมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ สำหรับน้องคันนี้นะคะได้เป็นตัว Toyota chr หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid High ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ทอโต้ตั้งขายในราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หรือผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ หรือมาต่อกันที่คันที่สามเลยลูกค้าได้เป็นสีขาวนะคะ standard เดิมจากโรงงานนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้า สอง จุดเลยนะคะ ได้เป็นหลังคา black top แบบนี้ลูกค้าล้อเดิมจากโรงงานค่ะ กระจกสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถสีขาวนะ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ในตัวเลย มือเปิดได้เป็นแบบ Smart Entry ค่ะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตเช่นเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ สามารถควบคุมนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งไปนะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้าขารับประกันว่าเป็นไมล์แท้นะคะ ไม่มีกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอน มาดูต่อกันที่ด้านจอนะคะ ได้เป็นจอเดิมจากโรงงานเกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ ภายในนะคะห้องผู้โดยสารกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ลูกค้าค่ะ เพิ่มที่วางสัมภาระขึ้นไปได้อีกนะคะ ลูกค้าได้เบาะหนังนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้ลูกค้าสีดำ ไฟหลังได้เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota chr หนึ่งจุดแปด Hybrid นะคะ ตัว High ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์วิ่งไปอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองลูกค้า ได้รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ หรือผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดอายุสัญญาประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ หรือมาปิดท้ายกันที่คันนี้เลยลูกค้า ได้รถปี สองพันสิบเก้า สีขาว standard เดิมจากโรงงานหลังคา black top นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้านะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วด้วยนะคะในส่วนของไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อย คันนี้จะได้ในส่วนของล้อนะคะ จัดทรงแต่งหล่อมาให้แล้วนะคะ ลูกค้า เจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากนะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า ภายในจะเป็นออปชันเดียวกันหมดเลย น้องเป็นรุ่น High เหมือนกันทั้ง สี่ คันเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอเดิมจากโรงงาน เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะภายในกว้างๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของด้านล้อนะคะ ที่พิเศษขึ้นมา แล้วก็ได้ในส่วนของพรม diamond cut นะคะ รอบคันเลย ได้หลังคา black top นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหล่อๆแบบนี้เลยสำหรับราคาค่าตัวน้องนะคะ คันนี้นะ ตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดอายุสัญญา ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหานะคะ chr นะคะ วันนี้ทอโต้รวมมาให้ สี่ คันนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนก็มาจัดกันไปได้เลยนะคะ ลูกค้า รถที่ร้านเป็นรถมือเดียวป้ายแดงแทบจะทุกคันเลย และที่สำคัญเรารับประกันนะคะว่าเป็นไมล์แท้แน่นอน ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์เป็นรถหน่วยงานสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะ รถหน่วยงานดีตรงที่เขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เบอร์ส่วนตัวออยด้านล่างเลยค่ะ ก่อนจะไปนะคะ ออยฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปของออยนะคะสำหรับวันนี้ออยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ